ผมวันนี้ก็จะมารี ไอ ดี นะครับผมสุ่มแชงคูด อี เอ็กซ์ นะครับผมปกติผมก็มีแชงคูด ไอ ดี หนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่พอใจนะครับผมตัวละคร sup มันยังมันน้อยไปนะเวลเยอะนะครับเวลก็หกสิบห้ามั้งใกล้ boost สองนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่โอเคไว้ใครอยากได้ค่อยบอกนะผมจะขายให้นะครับ ไอ ดี ตัวโน้นแต่ส่วน ไอ ดี นี้ผมไม่ขายนะครับผมวันนี้เรามารี ไอ ดี วันพีซกันนะครับเอาแชงคูดนะครับเหลือเพชรสามร้อยกว่านี่แค่นี้แหละนะฮะโอเคเขาบอกว่าการร้องเพลงเนี่ยมันทำให้เราสุ่มกาชาดีจริงป่ะผมว่าจริงนะแต่เก้ผมร้องเพลงใช่ไหมผมได้เปโรสเปโลอ่ะไอ้เฮียอย่างเอาไอ้สัตว์อิโซก็ได้เว้ยคิดดูไปเลยคือมันคุ้มตั้งแต่ร้องเพลงกันแล้วเว้ยเฮียเหมือนแบบเกมมันต้องการเอาลิขสิทธิ์เข้าอ่ะไอ้เฮียคือแม่งจริงที่ผายเลยครับผมขอไปในคำหยาบนะครับผมพูดขออนุญาตพูดเนาะโอเคก็เห็นไหมมันดวงดีเห็นไหมเออร้องเพลงคือมันช่วยได้แน่นอนนะครับผมดวงดีร้อยเปอร์เซ็นต์มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับมาไปที่ตู้แชงคูดเลยนะครับผมคลิปนี้ขอคนละห้าไลค์แล้วกันนะครับผมโอเคขอห้าไลค์คลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองมาตู้แชงคูดกันเลยดีกว่าเราจะลองร้องเพลงกันดูนะครับเพื่อทำให้ดวงเราดีแน่นอนนะครับเรามาร้องกันดีกว่านะฮะมารีหน้าโปรไฟล์ก่อนมาเอาละเพลงนี้นะครับผมเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกมามาวะทองดำอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ก็นะทองแดงแต่ก็กล่องดำแต่ก็น่าจะอ๋อไม่มาใบแรกอ๋อมันจะเป็นจริงไหมอ่ะโถเปอร์เซ็นต์สิบสี่นะโอ้เกลือแล้วครับผมกดข้ามไปเลยผมถ้าเกลือกดข้ามไปเลยไม่ต้องรอเอาล่ะต่อไปเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนมาเดี๋ยวเรามากดอีกรอบหนึ่งนะครับกดกันเลยกดกันเลยนะผมไม่เกี่ยวกับดวงละเลทมันยากอยู่แล้วปกติมากดไปเลยครับผมนะมาไหมครับไหวแล้วไหวแล้ว จี เอ็ม ครับมาเถอะครับผมไหวแล้วครับผมชอบแชงคูดมากนะครับผมอยากได้เวลแปดสิบถึงเวลร้อยมากๆเอ้ยทองทองมาเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเกี่ยวว่ะเฮ้ย จี อาร์ สามสองด้วยเป็นไงขอภูทองอ่ะถ้าภูทองอะมาแน่นอนอ่ะเย้ภูทองเนี่ยตัวแรกต้องมาแล้วอย่างน้อยเบนไม่ก็แชงอ่ะคอยดูหนึ่งสองปึ๊บอื้อหือใส่โล่โอ้โหเบนแบ็กแมนแน่เลยโอเคเบนแบ็กแมนมาแต่ก็ไม่ได้ต้องการนะผมยังต้องการแชงอยู่นะครับโอ้โหเบนสองตัวเลยนะครับตอนนี้เบนเจ็ดสิบแล้วนะครับผมเปิดเกมมาเจ็ดสิบเฉยเลยเออคุณเบนคุณจะมาทำไมวะผมต้องการแชงคูดผมแดงเยอะๆนะเวลอ่ะมันน้อยเกินไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะผมเพลงที่จะร้องก็น่าจะ <coughs> ฝนตกอีกแล้วคืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยร้องเพลงช่วยได้สัตว์แดงอลามโอ้ได้อยู่ได้อยู่แต่ถ้าเกิด จี อาร์ สามสิบสอง ก็รับได้นะครับผม จี อาร์ ยี่สิบเจ็ด อ่ะพอมีลุ้นพอมีลุ้นอยู่นะครับ โอ้ยลุ้นเลยครับผมทองอย่างนี้ยังไงครับผมเรามาอย่างนี้เราก็กดข้ามเลยครับปุ๊บ สายหมัดอย่างนี้ผมว่า ใครวะ อ๋อรุจิครับผม ซี พี ศูนย์ นะครับรุจิขาวนี่เอง มากี่ตัว โอ้โหสายวิ่งตัวหนึ่งใครใครยังไง ก๊อตอุซบแน่นอนครับเออคุ้มนะได้ก๊อตเลยนะ สมัยยังเล่นได้อยู่นะสมัยนี้ยังเล่นได้อยู่นะ โอเคถือว่าได้ครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องครับผมถือว่าได้ครับถือว่าได้ไม่เกลือแย่ โอเค มาอยู่ครับมาอยู่นะครับอันนี้ล่อไปสอง step เองนะครับ มาต่อกันเลยนะผมขออนุญาตรีแป๊บนึงนะครับ เพลงอะไรดีวะอ่า เพลงอะไรดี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 วะ อ่าอย่างนี้แล้วกันนะครับผม โปรดอย่าปล่อยมือฉันอย่าจากไปไหน เลยแค่อยากให้เธอรู้ฉันยังรักเธอเหมือนเคยชอความจากหัวใจ รำร้องหาแต่เธอ เฮ้ยธงดำแต่ภูทองนะคือมาอยู่แน่นอนนะผมไม่รู้ตัวอะไรไปแล้วปิ้งสายโล่เบนอีกแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยเบนแน่เลยใครอะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยโจ๊ดโจ๊ดโจ๊ดมาครับผมได้โจ๊ดได้โจ๊ดอีกตัวไหมโอ้โหตัวเดียวเพียวๆเลยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหเหลือแค่ไม่กี่ step เองอะคือผมต้องหาเพชรเพิ่มใช่ไหมคือมันไม่พอไงวะ คือแทงตัวเดียวมันยากอยู่แล้วนะปกติเนาะขนาดเราออกครั้งแรกเนี่ยมันมันก็ยากไม่ต่างจาก ไอ ดี แรกที่ผมมีแหละคือมันออกยากมากครับถ้าเป็นแชงเนี่ยคือมัน ยากโคตรๆอ่ะเออ มาต่อกันดีกว่าครับไม่ไม่กลัวไม่กลัวไม่สน step นี้ต้องมาแล้วมั้งเฮีย เอาแล้วครับผมตอนนี้อะไรดีวะ ลองพาแชงคูดดีกว่าไป ใจนี่นะลูกสาวของฉัน ใครแต่ต้องแล้วก็เตรียมตัวตายได้เลย เฮ้ยไอ้เฮียมาเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวทองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮียโอ้โหทองแดง อ่ะไม่เป็นไรขอฟองสบู่เยอะๆเอออย่างนี้แหละฟองสบู่เยอะแบบเนี้ยเอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงยังไงเปิดเด้งเดียวปึ๊บไหมอะไรวะ โอ้โหเบน เบนเหรอเนี่ย เบนแปดสิบทำไมกูกดทุกครั้งมันได้แต่เบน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 เลยวะ โอ้โหแชงคูดโคตรยากอ่ะ แม่งยากไม่ต่างจากแต่ก่อนเลยอ่ะโอ้โหมันก็ไอดีแรกที่ผมมีเลยอ่ะ อ่ะไปกดแบบไม่ต้องรีรอแล้วกันนะครับผมสุดท้ายละ เอาล่ะเพลงสุดท้ายขอมอบให้แก่ ท่านที่ออกไปแล้วนะครับผม มีควายตัวหนึ่งว่ายน้ำลอยมา โอ้ ว่ายน้ำลอยมาเนี่ยมันเออมันช่วยได้ปะเนี่ย ขอทองกับพี่โอ้โหใช่แม่งก็แดงให้กูตลอดเลยเว้ยเนี่ยสามสองก็จริงนะแต่มันไม่มีแชงแน่ๆเลยว่ะคือมันแชงไม่ออกมาเลยอะ โอ้ภูทองดีอีกแล้วนะดีถือว่ามาดีนะผมมาดี แต่สิ่งที่ออกมาจะเป็นตัวอะไรนั้น มันดูโอ้โหเอวิด้ามาครับผมเอวิด้ามา ไปอีกไปอีกสายโลแบบนี้ไม่ไหวแล้วโอ้แชงพี่น้องเอ้ยมึงจะเบรกก็หกสิบตัวเดียวก็ไม่ได้นะเว้ย มายากไปแล้วพี่บางทีอะ หมัดครับผมหมัดใครใคร อ๋อคาตากุริอ่ะอย่างน้อยไอดีนี้ก็สวยนะผมแต่ไม่มีแทงมั้งอาจจะไม่ออกนะครับ เหมือนออกยากนะไอดีนี้ผมดูแล้วน่าจะออกยากนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างน้อยแล้วก็แจก ไอ ดี ก็ได้นะครับมี ไอ ดี แค่นี้คือสำหรับ ไอ ดี นี้ผมแจกให้แล้วกันนะครับผมใครมาทันก็ได้ไปนะครับผมจะแจกไว้ใต้ นั่นนะครับผมใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผมถ้าอยากได้เอาไปเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อนนะครับตามนี้นะครับผมส่วนของแลกก็แลกได้นะครับผม เอาของไปแลกได้ของครบนะครับยังไม่แลกนะครับผมของยังครบอยู่นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับผมของตามนี้ อ่ามี เจ็ดตัวนะครับผมสามารถ แลก ตัวทำเหรียญได้ คุ้มๆนะครับ ตัวทำเหรียญอึบๆเลยนะครับถือว่าคุ้มแน่นอนส่วนถ้าเกิดเราเอาห้าใบจะได้แค่ยี่สิบสี่ยี่สิบเป็นสี่สิบ โอเคก็ผมนี่ครับตัวทำเหรียญ เอ ที เค นะครับใช้เยอะๆเลยแนะนำ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี นี้ผมแจกให้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดสุ่มเกลือผมก็แจกให้ นะครับตัวละครตามนี้เลยนะครับเราจะให้ดูเป็นที่เป็น ตัวโดดๆนิ่มๆนะครับตัวดีๆคือมีพร้อมเล่นแน่นอนนะครับผมส่วนผมให้เล่นก็คือให้เลยนะครับ ไอ ดี นี้ผมให้เลย ไม่ติดอะไรคือให้ได้เลยนะครับผม ไอ ดี สวยๆแจกให้ใครอยากได้เอาไปนะครับ คุ้มๆนะครับผมเอาละ คือรีสวยแน่นอนนะครับตอนนี้แปดสิบพร้อมเล่นนะครับส่วนเปลอสก็พอใช้ได้เลยนะครับผมไม่แย่อะไรเลย ตัวที่มีเล่นก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับมิสคอรินวีคและ อิโซนะครับไอดี งามครับผมงามอยู่พอตัว โอเคเรียบร้อยตัวละครประมาณนี้นะครับใครอยากได้เอาไปเลย ยกให้นะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าได้ประมาณนี้คือผมแจกให้แล้วกันนะครับบ๊ายบายนะครับผม